สวัสดีครับท่านผู้ชมส่องอย่างเซียนกลับมาอีกครั้งนะครับ มีศิลปินท่านหนึ่งที่เราอุบเอาไว้ว่ามีความสนใจแล้วก็ขอบูชาแม่ศรีดาจันทร์ไปใช้เนี่ย วันนี้เราจะมาเปิดตัวกันแล้วว่า ศิลปินท่านนั้นเป็นใครตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านท่านแล้วนะครับ ไม่ได้ขอด้วยเสียงบริวารพี่เขาต้อนรับเราแล้วนะครับก็เอ้าอยู่นี่เองสวัสดีครับสวัสดีครับเปิดตัวกันสักทีนะครับพี่เสกโลโซเนาะคงไม่ต้องแนะนำกันนะครับแล้วก็คุณหนุ่มทรงศักดิ์อันนี้เพื่อนผมเปิดตัวกันไปแล้วว่าศิลปินที่สนใจพระปิดตาของเราคือใครนะครับก็พี่เสกโลโซนี่เองนะครับครับแล้วก็คุณหนุ่มทรงศักดิ์
สวัสดีครับ
อันนี้ผมไม่เคยรู้เลยนะไม่ไม่ไม่เคยรู้เลยว่าคุณเสกโลโซเนี่ยชอบชอบพระเครื่องหรือว่าสนใจทางด้านพระเครื่องด้วยเหรอครับ
สนใจตั้งนานแล้วนะครับ เมื่อก่อนเคยเคยสร้างพระเนี่ยสามสามชุดด้วยกัน
อ๋อสร้างมาแล้ว
สร้างมาแล้ว สร้างแล้วก็เอาไปแจกลูกน้องฟรีๆเนี่ย
อ๋อ
รู้สึกว่าตอนนั้นอินมากนะครับ ก็สร้างพระพุทธชินราช
อ๋อ
สร้างพระแก้วมรกต สร้าง
อ๋อ
พระพญานาคราชนะ
อ๋ออันนั้นเป็นหลวงพ่ออะไรปลุกเสกอะพี่เสก
เป็นหลวงพ่อดำหลวงพ่อดำปลุกเสกให้ หลวงพ่อดำอยู่จังหวัดเลย
เดียวกัน อ๋อ
ครับ ท่านปลุกเสกให้
คือตั้งแต่ดูบริเวณบ้านมานี่ก็ก็พอจะรู้แล้วเนาะว่าว่าเสกก็มีความศรัทธาในเรื่องของพุทธศาสนาเยอะเหมือนกัน
ครับศรัทธาเยอะ ม
อ๋อี
มีหลวงพ่อรอห้าเสด็จพ่อรอห้าอยู่ข้างหลังด้วย
นี่ เสด็จพ่อรอห้านะครับอันนั้นเป็น
นะฮะ พระแม่ธรณีมวยผมนะครับ
พระแม่ธรณี พระแม่ธรณีสำคัญมากนะ
นี่ของนั่นของคุณการเขา
แม้ว่าคุณจะกรวดน้ำหรืออะไรเหรอ
คุณการเขาจะ
แซงหน้าไปแล้วตอนนี้
<laughs>
คราวนี้อยากจะถามว่าทำไมทำไมถึงได้มาสนใจหรือว่ารู้จักกับพระปิดตาของของของผมได้
เพื่อนหนุ่มเขาส่งคลิปมา
หนุ่มหนุ่มแชร์คลิปมา
ใช่ใช่ก็เพื่อนเพื่อนเอก็ส่งคลิปมาแล้วคราวนี้ก็เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองให้เพื่อนเสกดูเพราะว่าอ่าพูดตรงๆเนาะ
อืม
อืมอืม
หลังๆมาเพื่อนเสกก็มรสุมโน่นนี่นั่นอะไรมาก็เลยอยากว่าให้มีที่ยึดเหนี่ยว
อืม
เพื่อที่จะทำให้ชีวิตทั้งตัวเสกเองทั้งครอบครัวอะไรมันดีขึ้น
อืม
อืม
ก็เลยได้แชร์คลิปไปแล้วเสกก็สนใจก็เลยเป็นที่มาก็เลย
สนใจ
ติดต่อไปกลับไปหาที่เพื่อนเอศักดาคมเนี่ยแหละ ก็เลยเป็นที่มาก็จนจนมาถึงวันนี้กัน
เฮ้ยผมก็ ผมก็เซอร์ไพรส์มากนะผม
อ่า
ผมก็เซอร์ไพรส์มากนะ
แล้วชื่อรุ่นนี่โดนด้วยนะหนุนทรัพย์รับโชค
ใช่ใช่ครับถ้าคนถ้าคนตามส่องอย่างเซียนมาก็จะรู้ว่าเราไปได้ต้นขนุนตายพลาย
อ่าฮะ
อืม
ต้นขนุนตายพลายตอนแรกเรานึกว่าตายเฉยๆนะยืนต้นตายคำว่าตายพลายคือยืนต้นตายนะครับ
อ่
อืม
เรานึกว่ายืนต้นตายเฉยๆแต่คราวนี้ในในทีมงานเราเนี่ยจะมีอาจารย์หมิงที่สามารถสื่อได้เนาะ
า ครับ
อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยอาจารย์หมิง
อืม หมายถึงสื่อสื่อกับสิ่งสื่อวิญญาณเลยเหรอโอ้โห
สื่อวิญญาณเลยครับ ใช่ครับใช่ ก็เป็นคนที่ดูให้คุณปุ๊กกี้คุณโชเล่ไง
ครับครับ
อร่อยนะ
อ่า
อืม
แล้วเขาก็อาจารย์หมิงเนี่ยบอกเลยบอกว่าเออเขาเขาเป็นเทวดาเป็นผู้หญิงนะเป็นอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนที่นั่งเครื่องไป ตอนที่ไปพลีนะ
ครับ
ตอนที่นั่งเครื่องไปลงเครื่องเสร็จผมไปรับแล้วก็ไปที่วัดเนี่ย อาจารย์หมิงถามเลยบอกว่าหลวงพ่อทุเจ้าเขาเรียกทางเหนือเขาเรียกทุเจ้าเนาะ ผมถามคำหนึ่งหลวงพ่อก็จะเล่านู่นไม่ไม่ไม่ตอบผมก่อนคำหนึ่ง ต้นนี้ฟ้าผ่าตายหรือเปล่า เขารู้ขนาดนั้นนะ
อืม เหรอครับ
ตอนแรกผมก็เอาแล้วอาจารย์หมิงเอาอีกแล้วไปลองวิชากับพระอีก
อืม
อืม
แล้วเดี๋ยวพระท่านบอกไม่ใช่มาเลย ท่านบอกใช่ คือตายพลายแล้วได้ฟ้าผ่าตายด้วยก็ถือว่าเป็นธาตุทนสิทธิ์ แล้วเชื่อไหมตอนนั้นนะผม ผมไม่ได้มีครูบาอาจารย์ปลุกเสกเลยนะเราพลีต้นไม้
อืม
ครับอืม
ก่อนไง เราก็งงว่าเอ้าแล้ว พลีแล้วจะทำยังไง
พลีต้นไม้คือการตัดต้นไม้นะ
ใช่ครับต้องทำ
อ่า
อืมทำพิธีนะ
พิธี พลีเสร็จ ผมก็อาจารย์หมิงเนี่ยตัดเอาเขาเรียกว่ากิ่งที่หันไปทางทิศตะวันออกต้องเป็นกิ่งและรากด้วยนะที่หันไปทางทิศตะวันออก
อืม
เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู
อืม อืม
ผมผมก็ยังพกติดตัวก่อนที่จะมาอันนี้อันนี้กลึงแล้ว
อ่า
ก่อนที่จะมาทำเป็นแบบนี้ ผมก็อธิษฐานให้ผมจะทำยังไงว่าเราจะเราจะได้
ทำทำไมคุณเอสนใจเรื่องไม้ล่ะไม่ไม่สนใจเรื่องที่ทำเป็นเหล็กทำหรือว่าทำ ปูนทำอะไรแบบนี้
มันเป็นเหตุบังเอิญมากครับเสกเอาพูดตรงๆนะมันบังเอิญขนาดที่ว่า
อืม
คือ แน่นอนเนาะถ้าเราทำเป็นเหล็กเรามีพระผมเพราะผมเป็นผมเป็นนักสะสมพระอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ครับครับ
เนี่ยเรามีเยอะอยู่แล้วเราจะเอามาหลอมทำรวมกับเหล็กใหม่ก็ได้แต่คือ
ครับ
น้องที่แนะนำผมเนี่ยแม่ขนุนตายพลายต้นนี้เนี่ย
ครับ
เขาเขามีแฟนแล้วเขาก็แฟนเขาท้อง
อ่าฮะ
แล้วเขาแท้ง
อืม
อ่า
แล้วตอนปลายปีพอดี
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนเขาเสียใจเขาไปปฏิบัติธรรม
ครับครับ
แล้วแฟนเขาเป็นคนน่าน เขาก็ไปปฏิบัติธรรมเรื่อยๆแล้วก็อยู่ๆอ่ะ ทุเจ้าก็คือเจ้าอาวาสวัดเนี้ยก็มาถามเขาบอกว่าโยมเนี่ยอาตมาจะสร้างพระประธานเขาก็โทรมาถามผมว่าเขาเป็นเป็นแฟนคลับผมทำไลฟ์สด
ครับ
ไลฟ์พระด้วย
อืม
อ๋อมีไลฟ์สด
อ่า
เพราะเป็นแฟนแล้วแล้วมันเป็นเด็กนอกนะมาจากอิตาลีเออ
ทาง Facebook แหละ อืม
และและมันก็เลยบอกว่า พี่เอเอ่อร่วมทำบุญกันไหม
อืม
ชื่อน้องกันอันนี้ว่าบอกได้เพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้เราเราต้องให้เกียรติเขาเป็นหนึ่งในผู้จัดสร้างเพราะว่าเขาเป็นคน
อ่า โอเคโอเค
อืม
ชี้นำเรา
น้องกันน้องกัน
ครับครับ
ไอ้กันก็เลยบอกว่าตัวไอไอแล้ว <laughs> เขาก็เลยบอกว่า พี่เอทำทำบุญไหมเราก็โดนโดนมาเยอะปีที่ผ่านมาโดนโกงเยอะเกือบยี่สิบล้านแล้วก็อ่ะ เฮ้ยทำบุญวะไม่ไม่กี่หมื่นแล้วก็ไม่กี่หมื่นเป็นพระปูนธรรมดาครับ เราก็ทำทำเสร็จฟึบแล้วก็เหมือนเหมือนเจ้าอาวาสท่านก็ไม่รู้คิดยังไงท่านก็บอกว่าเอางี้ เอ่อการอาตมาไม่เคยคิดจะให้ใครเลยนะ มีต้นขนุนตายพายอยู่และอยู่หน้าอุโบสถเลยนะอยู่หน้าพระใหญ่ท่านเลย
อ่า
และด้านซ้ายก็เป็นเมนด้วย
อืม
และสวนที่ต้นขนุนตายพายต้นนี้อยู่เนี่ยแต่ก่อนน่ะ คือเจ้าอาวาสองค์ก่อนเนี่ยท่านเขาเรียกว่าไงนะทางทางภาคอีสานทางภาคเหนือเขาเรียกหมอยา
เหรอ
อ่า
อ่าคือท่านเป็นเป็นครูบาอาจารย์ทางด้าน ยาสมุนไพรยาอะไรลานนั้นอาจจะเป็นลานที่ปลูก
พืชสมุนไพร
ปลูกพืชสมุนไพร
อ่า
ยาสมัยโบราณหมดเลยแล้วก็เหลือต้นขนุนตะพายเนี่ยเดอยู่ต้นเดียวแล้วตายอยู่อย่างนั้นนะแห้งๆบอกเอาไหมบอกเอ้าทำไมทำไมให้ผมแต่อันเนี้ยอาจารย์หมิงบอกแล้วเดี๋ยวจะเฉลยทีหลังว่าเพราะอะไร
อืม โอเค
ก็ ไอ้กันก็เลยโทรมาหาเพราะว่าเขาก็รู้ว่าเออเราเราเคยจัดสร้างพระมาแล้วผมเคยจัดสร้างมารุ่นหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เขาก็ดูว่าเออแล้วเราไลฟ์เรามี เอฟ ซี ด้วยอะไรเงี้ย ก็น่าจะมีศักยภาพเขาเลยถามว่าพี่เอพี่เอเอาไหม ผมบอกเฮ้ยเอาดิ
อืม
คราวนี้พอผมไปผมไปรับมาแล้วแล้วเราไม่มีครูบาอาจารย์ไงอาจารย์หมิงก็ตัดตัดกิ่งกับรากให้เขาให้เอากิ่งกับรากที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกผมก็เอาเอามาพกใส่ใส่ใส่หลอดตะกรุด
อืม
ผมก็อธิษฐานว่าเราจะทำยังไงวะเราจะได้หลวงปู่ครูบาอาจารย์อะไรที่ปลุกเสก
อืมฮึ
เชื่อไหม คืนนั้นเลย มันมี เอฟ ซี ผมคนหนึ่งโทรมาเออพี่เอกลับอะ กลับทางไหนอะไรเงี้ยก็อ๋อพี่บินกลับเอ้าเหรอกำลังจะแนะนำเลยว่าทางกลับเนี่ยจะมีหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่งชื่อหลวงพ่อพิมพ์
หลวงพ่อพิมพ์
หลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณ
พิจิตร
ใช่
นะ
ท่านท่านปลุกเสก ทำน้ำหอมให้กับคุณมดดำกับมาดามฟินด้วย
เหรอครับอืม
เราก็เฮ้ยมันจะได้เหรอ
อ๋อ อ่าอ่า
แล้ววันที่ได้เนี่ยในทีมงานผมมีคนดูฤกษ์ดูยามด้วย
อืม
วันที่เราต้องการเนี่ยคือสามสิบเมษาซึ่งมันเป็นเสาห้า
ครับ
นึกออกไหมคนปลุกเสกเสาห้าก็คือจะเข้มขลังมาก
โอ้ย เสาห้านี้เลยนะ
คือหลวงพ่อพิมพ์จะได้ไหมเอาแค่ว่าหลวงหลวงพ่อพิมพ์ท่านเป็นศิษย์
อ่า
ศิษย์หลานหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่า
ครับครับ
อ่าฮะ
และอาจารย์ของหลวงพ่อพิมพ์ก็คือหลวงพ่อหน่ายที่ทำจิ้งจกสองหางไม่รู้เสกเคยได้ยินไหมครับ
โอ้ไม่เคยได้ยิน
อ่าหลวงพ่อหน่ายจิ้งจกสองหาง
อันนี้อันนี้ไม่
อ่าฮะอ่าฮะ
คือเรื่องเรื่องเสน่ห์เมตตาเลย เอ้ยเราก็มานั่งคิดไอ้ของเราก็ต้นขนุนนึกออกไหม
อืมอืม
คำว่าหนุน กับทางเมตตาคือคำว่าหนุนคงไม่คงไม่ลบอ่ะ
นะ
เราลงเครื่องบินโอ้โหเปิดเปิดโทรศัพท์มาฟึบโอ้โห missed call ห้าสายว่าคงไม่ได้แล้วล่ะ มันก็โทรมาบอกเฮ้ยได้ท่านเมตตามากเลย
หลวงพ่อพิมพ์เนี่ยนะ
อืม
ใช่แล้วก็ได้ผมหลวงพ่อพิมพ์นี่ผมก็ดีใจแล้วนะ จริงๆเนี่ยผมรุ่นแรกที่ผมสร้างเนี่ยผมสร้างกับ หลวงปู่หลวงปู่มหาศิลาอืม
แฮรอทมาแฮรอทมาอ่าอ่า
ผมก็เลยอยากได้อยากอยากได้แต่เราก็ไม่กล้าเพราะว่าแน่นอนว่าว่าว่า เอฟ ซี ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะอะไรเงี้ย
ครับ แล้วไงต่อ
แล้ววันก็นั่งสมาธิ ปกติผมเป็นคนนั่งอยู่แล้วนะดื่มด้วยนั่งด้วย
เหรอโอ้โหเก่งจัง
เออ ไม่ผม
งั้น
นั่ง
ผมผม
หรองั้นหรอ
นานปะวันหนึ่ง
งั้นหรอมาเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
อันนี้มา
แต่พยายามทำให้ได้ทุกวัน
งั้นหรอมานี่
เก่ง
แต่ผมจะทำก่อนดื่มนะ
นี่
อืม
สมมุติว่าเรารู้ว่าเราเย็นนี้ดื่มแน่เนี้ยก็
นั่งสมาธิก่อน
นั่งก่อน ผมก็นั่ง มันก็ขึ้นมาในจิตแต่เป็นเสียงเรานะไม่ได้เป็นเสียงคนอื่นนี่เราก็ ไม่ลองถามดู ผมก็เลยออกมาผมก็ลองลองถามดูเฮ้ยได้หลวงปู่มหาศิลา คือตอนผมได้หลวงปู่มหาศิลาเนี่ยก็ก็พูดกันเล่นๆในกลุ่มว่าเอ้ยเราได้ไม้จากภาคเหนือแล้วเดี๋ยวทุกเจ้าท่านก็คงปลุกเสกให้ก็ทางภาคเหนือ
อืม
ครับ
อืมได้หลวงปู่มหาศิลาก็อีสานแล้ว
อืม
เอ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อพิมพ์ก็พิจิตร ก็ภาคกลางแล้วเฮ้ยแหมน่าจะครบสี่ทิศไปเลยเนาะเพราะตะวันตกเราไม่มีไง
อ่า ใต้ใต้อีกก็ตก
เออ วัตถุประสงค์เราก็ทำทำกฐินวัดคลองท่อมอยู่แล้ว ก็เลยลองโทรไปถามดู ได้
โอ้โหสุดยอด
แล้วได้
วัดเขาขุนพนมไง
วัดเขาขุนพนมใช่ไหม
ที่เขาเริ่มทำอ่ะ
อ๋อเหรอครับโอ้น่าสนใจนะ
เขาปลุกเสกมันเริ่มต้นจากตรงนั้นเลย
อืมแล้วตอนนี้ที่ที่ที่สำคัญก็คือเนี่ยผมเป็นเจ้าภาพกฐินวัดคลองท่อมที่กระบี่นะ
ครับ
ก็ก็ได้เจ้าวาดวัดคลองท่อมปลุกเสกเจ้าวาดวัดคลองท่อมก็ท่านก็ให้เลิกให้ยามมาที่ปลุกเสกที่วัดคลองท่อมแล้วก็ให้ที่ นครศรีธรรมราชมาด้วยศาลหลักเมืองเลย
อืม
ตอนนี้ปัญหาคือว่านครศรีธรรมราชเนี่ย ท่านให้มาเป็นวันที่สิบห้าซึ่งเป็นวันวิสาขะ
อ๋อ
แล้วข้างขึ้น
พระใหญ่
เออมันจะได้ไหมอย่างเงี้ย ก็ได้
ได้ด้วยเหรออุ้ย
ได้ด้วย ก็อธิษฐานอีกทีก็เลยลองนึกได้ว่าเออมันมีมีรุ่นน้องที่ปลุกเสก
อืม
แล้วเขาก็ทุกครั้งที่เขาสร้างพระนะ ไม่ว่าจะที่ไหนเขาจะต้องไปสมโภชที่องค์พ่อด้วยทุกครั้ง
ครับ
ก็เลยโทรโทรหาเขาเขาบอกสบายมากเดี๋ยวเขาติดต่อให้
อืม
ก็ได้วันที่สิบห้าได้เก้าโมงสิบแปดนาที
ได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องผ่านผู้ว่าแล้ว
ข้างขึ้น แล้วได้จตุสไดงงนะจตุสไดคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คนที่มีดวงจตุสไดเนี่ยคือในสี่ทิศเคยเห็นตารางจักรราศีไหมที่มันจะเป็นตารางเป็นช่องเป็นช่องครับ
อ่า
อืม
ในสี่ทิศเนี่ยเหนือใต้ออกตกอ่ะ มันจะมีดาวประจำทิศ
อ่า
ถ้าวันนั้นดันเป็นวันที่ดาวประจำทิศมันอยู่ตามทิศพอดีเหมือนกับอุดอ่ะอุดทั้งเหนือบนซ้ายขวา
อ่า
อืม
วันนั้นเป็นวันนั้นพอดีคือเขาเรียกว่า
ทำไม่ได้ อ๋อได้วันนั้นด้วยเหรอ
ถ้าคนที่เกิดวันนั้นจะแบบตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ถือว่าดี
อืม
ไอ้วันที่เราได้ปลุกเสกอ่ะดันเป็นวันจตุสดายเออ
อ๋อจะเป็นวันนั้นอ๋อ
แล้วอาทิตย์เล็งกับจันทร์มันงงไหมเสกคือทุกคนก็รู้ว่ารุ่นรุ่นรุ่นที่เด่นที่สุดเนาะขององค์พ่อจตุคามก็คือที่เขาเรียกกันสุริยันจันทรา
ครับ
แว่นนี่แหละแว่นเล็กแว่นใหญ่เนี่ย
อ่าอ่าโอเค
เอาออกมาได้ไหมอ่านี่ผมห้อยจันทรามานะครับ
เรามาโชว์
แล้วก็
โอ้โห
พระราหูกับกับองค์พ่อเนี่ยจะมีความเกี่ยวพันกันเสมอแล้วพระราหูก็จะแบบอมจันทร์กับอมสุริยัน
อือฮึ
อืม
แล้ววันนั้นดัน พระอาทิตย์พระจันทร์เล็งกันด้วย
อ่า
เออก็แปลกดีเนี่ยผมก็ศรัทธามากนะครับองค์พ่อจตุคามจริงๆก็จะแนะนำเสกด้วยนะครับแต่นี่ก็หน้าห้อยหน้าห้อย
อืม
ไม่ต้องแนะนำเอามามอบเลยเสกรับ
นั่นก็เป็นที่มาที่ไปของนี่นะครับตอนนี้ก็อยู่บนคอพี่เสกแล้วนะครับ
อืม
อ๋อ
<laughs> สวยมากขึ้นคอ
ปิดตาแม่ศรีดาจันทร์
แม่สีดาจันทร์หนุนทรัพย์รับโชค
ครับ
นี่
แม่สีดาจันทร์นะครับอย่างดี
ลองใช้ดูนะครับแล้วก็จะรู้เองเนี่ย
ได้ข่าวมานี่ไต้หวันสิงคโปร์มาเลมาแล้วมาแล้วเหรอโอ้โหนี่ยังนี่ยังปลูกเสกไม่ครบนะนี่
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วครับก็ เขาจะเอาไปไลฟ์ด้วย
เหรอ
เออเขาบอกว่าเขาจะเอาไปไลฟ์ที่ฮ่องกงลูกค้าที่
อ่า
อืม
ฮ่องกงก็มาติดต่อ
โอ้ยาวเลยคราวนี้ เอา
เพราะมวลสาร
ผลิตผลิตเท่าไหร่ฮะผลิตกี่
หนึ่งหมื่นห้าพันองค์ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันขอให้ผลิตเพิ่มนะ
อุ้ยมันไม้หมดแล้วครับ
ร้อย
ไม้หมด
ปัญหาคือว่า
หมดแล้ว
ต้องเป็น limited เลยใช่ไหม
พอมันได้แค่นั้นมันก็
หนึ่งหมื่นห้าพันองค์นี่คือเต็มเต็มแม็ก
มันก็ต้องแย่งแย่งชิงกันหน่อย
เอา
ผมเอามวลสารที่เราเก็บไว้อะ
อ่า
อย่างเช่นกำไลหลวงปู่หมุนเนื้อทองคำเนี่ยรุ่นนี้เลยรุ่นเฮงเฮงเฮงอะ
อืม
วงของผมก็น่าจะประมาณแปดแสน
แปดแสนเอา
อืม
ผมหลอมเลยนะใช่เอาไปหลอมเลย
เอาไปหลอมเลยเหรอแปดแสนนี่นะ โอ้
หลอมพระผงมี ชิ้นส่วนของสมเด็จบางขุนพรหมด้วยมีชิ้นส่วนของปิดตา โอ้ลองเข้าไปดูใน
ไม่ไม่เห็น
นี่ค่าผลิตทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
เห็นมวลสารรวมกัน
เกือบสิบล้านแล้วครับ
เกือบสิบล้าน
เฉพาะ
เกือบสิบ
แล้ว
มวลสารนะ
ล้านนะเฉพาะ
อืม
มวลสารสิบล้านเลยเหรอ
มวลสารครับ
อืม
ก็
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เจ๊งว่าไปกินร้านมึงอะอะไรนะมามานี่มีนา
มาดีมีนา
มานี่มีนา
ไม่อร่อยให้ต่อยตา
ไม่เรา
ของเสกเนี่ยเริ่มต้นนี่ศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาก่อน
ผม ผมเริ่มศรัทธา เสด็จพ่อรอห้าก่อน
อ๋อเหรอ
นะครับ
มีนะผมก็ชอบผมก็เสด็จพ่อ
จากนั้นก็มี หลวงหลวงปู่โต
อ๋อเหมือนผมเห็นไหมเหมือนเลย
ผมลังสี
หลวงปู่โต
นะฮะ
อุ้ย
อ่า
ครับอันนี้
เดี๋ยวเสกจะมาเอาของเราหรือเปล่า ไม่อันนี้ด้านหน้าเป็นเป็นหลวงปู่โต
หลวงปู่โต
ด้านหลังเป็นเสด็จพ่อรอห้า
อ๋อเหรอ
เอา
เฮ้ย
โอ
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย้
ยทั้งคู่เลย
ใช่
ถอดเลยถอดเลย
ไม่แล้วอันนี้วัดระฆังนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแล้วด้านเห็นไหมหลวงปู่โตแล้วก็ข้างล่าง
นี่
อืม
เป็นนี่แล้วก็ด้านหลังเป็นเสด็จพ่อรอห้า
ครับโอ้สวยงามมากสวยงามมาก
จัดจัดจัด
วัดระฆังแล้วก็เป็นทองคำ
แล้วก็แล้วก็แน่นอนหลวงพ่อคูณ
อ๋อบ้านเราเออ
บ้านเกิดโคราชฮะ
หลวง
ใช่
บ้านเกิดโคราช
พ่อคูณบ้านบ้านเกิดเสกบ้านเกิดเสกโอ้ยขนลุกเฮ้ย
คนลุกเลย คนลุกเลยคนลุกเลย
อืม
ขนลุกจริงว่ะขนลุก
คนลุกจริง
ถ้าพูดถึงเคยมีประสบการณ์หรือเปล่านี่ก็เคยมีนะ
อืม
ก็ตอนสมัยที่เรายัง อายุน้อยกว่านี้ ก็
อยู่น้อยกว่านี้
เหมือนกับฝันได้ฝันได้เจอท่านอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอครับ
อืมได้ฝันได้เจอท่านก็
เสด็จพ่อเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้สาธุ
แล้วก็ท่านก็มาปกปักรักษาเรา ครับ
อืมปลาบปลื้มปิติ
ส่วนองค์อื่นๆก็ หลวงพ่อคูณนี่ไม่เคยพบเลยแต่เคยเขียนเพลงให้แกนิดหนึ่ง
อืมอืมอืม อื
อืม
เคยเขียนเพลงให้หลวงพ่อคูณนิดหนึ่ง
ม ท่านท่านเรียกแกท่านเขียนเพลงให้ท่านเด้อ
ไอ้ท่านไอ้ท่านเพลงหลวงพ่อคูณนี่แหละ
อ๋อเหรอ
เพลงหลวงพ่อคูณเนี่ยต้องต้องไป search ดูใน
อ๋อมีอยู่เหรอครับ
ใน YouTube น่าจะมีอยู่หน่อยหนึ่ง
อ่าไม่ได้อยู่ในบ้าง
ไม่อยู่ในอัลบั้ม
เหมือนเป็นเฉพาะกิจ
นะ ไอ้วูดดี้มันให้ให้เขียนให้
เขียนแบบ
ก็เลย
อ๋อ
สดๆอ่าเขียนให้สดๆ
เออเขียนสดๆก็เลยด้นสดๆตอนนั้นเลย
เหรอ
คือถ้าเพลงหลวงพ่อคูณอาจจะคิดถึงแต่ว่าพี่แอดคาราบาวแต่จริงๆเสกก็ได้เขียนเหมือนกันอ้าวนี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะขนาดเป็นเพื่อนเสกมาตั้งนานยังไม่รู้เลยเดี๋ยวจะไป
อืม มีมี
อืมอืมอืม
search ดู
และอันหนึ่งคือหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
ใช
ก็เขียนเหมือนกัน่นะเพื่อนก็เขียน
นี่นะฮะ หลวงปู่ทวดไม่ไม่ได้เขียน
อ๋อยังไม่ได้เขียนนะ
ไม่ได้เขียนแต่ว่านับถือมาก
พระนิรันตราย
เห็นว่าคือ
โอ้สาธุ
เวลาเราไปไหนนี่เราก็จะนึกถึงท่านว่าขับรถให้ให้ปลอดภัย
อ๋อใช่ใช่ผมทำงานบุญรอดไงผมเดิน
นะปลอดภัย
อืมอืม
ทางบ่อยผมก็เลยได้ห้อยมาห้อยมานานแล้วเนี่ย
ครับ ทำงานก็บุญรอด
ใช่
ชีวิตก็ยังรอดมาอยู่ทุก
ยังรอดอยู่
ยังรอดอยู่
วันนี้
อืม
รอดไปวันๆ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งผมทั้งพี่เสกทั้งมานี่มีนานี่คุณหนุ่มทรงศักดิ์ครับมานี่มีนานะครับครับ
ขอบคุณมากเพื่อนเอขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วก็ติดตามนะครับส่องอย่างเซียนแล้วก็ ติดตามปิดตาหนุนทรัพย์รับโชคพี่ศรีดาจันทร์ของเราด้วยนะครับ
โอเคครับ
จองให้ทันนะครับเก้าพฤษภาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
คัรับ
บสวัสดีครับ โอ้โหแม่งร้อนใช่ไหมเอ้า
อืม
เพื่อนเสกห้อยพระด้วยเหรอเนี่ย
ห้อยพระสิของเพื่อนมึงไง
เอานี่เหรอ
ปิดตาหนุนทรัพย์รับโชคอ่ะที่มึงแชร์คลิปมาเนี่ย
เอาเหรอโอ้ยมันเอามาให้มึงกูยังไม่ได้เลย
เขาเอามาให้เขาเอามาให้เลยถึงบ้านเลย
ไหนไหนโอ้ยสวยด้วยเว้ย
อืม เอาไหมหมื่นกว่าบาทปล่อยต่อ
หนุนทรัพย์รับโชค
เออ
สวยมากสวยมากสวยมาก
สวยมากนะอืม สวัสดีครับนี่คือพระปิดตาหนุนทรัพย์รับโชคนะครับฝากด้วยนะครับรับรองใส่แล้วนี่โชคดีร่ำรวย